พยากรณ์ดวงชะตาประจำปี 2564 สำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์นะครับ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 23 กันยายนของทุกปีครับ
ครับ ไพ่นะครับ มันบอกว่า โดยทั่วๆไปของชาวราศีกันย์นะครับปีหน้านี้ ก็เป็นเรื่องของการทำงานเป็นเรื่องการสร้างเงินสร้างทองเป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตก็จะทุ่มเทกับเรื่องเหล่านี้มากกว่าเรื่องอื่น นะครับ ซึ่งมันก็ทุ่มปกติชาวราศีกันย์มันก็เลยกลายเป็นว่าทุ่มเทกับเรื่องอะไรก็ได้อันนั้นนะครับพอทุ่มเทกับงานกับเงินก็ได้งานได้เงินจริงๆนะครับ
ครับ
มาดูว่า
ลูกงานนะครับ
งานของชาวราศี กันย์เป็นเช่นไรนะครับ ได้ไพ่ราชาไม้เท้านะครับเพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยนะครับชาวราศีกันย์ก็จะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับการงานราบรื่นนะครับมีผู้ใหญ่หนุนหลังมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจปีหน้าเป็นเรื่องของการขยับขยายเติบโตนะครับเป็นปีของความสุขในเรื่องการทำงานการขยับขยายงานมีชื่อเสียงมีความสำเร็จนะครับอาจจะ ทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยได้เป็นหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าแก๊งอะไรที่เกี่ยวข้องกับงาน นะครับก็ลองมองดูนะครับ
ครับ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินบ้างนะครับชาวราศีกันย์การเงินเป็นเช่นไรนะครับขึ้นมาเป็นไพ่8ไม้เท้านะครับการเงินพุ่งฉลุยเลยครับเพราะนั้นมันก็แปลว่า ในปีหน้านี้นะครับรายได้ดีการเงินดีนะครับคล่องตัว อาจจะแปลว่ามีรายได้หลายทางมีรายได้หลาย จากเรื่องเดิมซ้ำๆหลายๆทีก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองคุณปีหน้า มันยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ
ครับความรัก
ครับความรักของชาวราศีกันย์นะครับขึ้นมาเป็นไพ่ตุลาการนะครับมันก็เลยบอกว่าปีหน้าของชาวราศีกันย์เนี่ยเรื่องความรักเนี่ย คนที่เป็นโสดก็อาจจะเจอความรักได้ยากหรือถ้าเจอก็จะเจอความรักในที่ทำงานนะครับซึ่งอาจจะยังไม่ค่อยมีเวลาให้กันมากนักก็ถ้ารักใครชอบใครก็หาข้ออ้างในเรื่องการทำงานร่วมกัน มันก็จะทำให้เกิดความก้าวหน้าของความรักได้ ส่วนคนที่แต่งงานแล้วหรือคนมีคู่แล้วนะครับไพ่ Justice ไพ่ตุลาการเป็นตัวบอกว่าคุณจะอยู่กันด้วยความเชื่อมั่นเชื่อใจต่อกันนะครับช่วงนี้ยุ่งกับงานนะครับยุ่งกับงานยุ่งกับสังคมขยันทำงานจนอาจจะไม่มีเวลาให้กันแต่ ไพ่ Justice มันบอกว่ามีความไว้วางใจกันมีความเชื่อมั่น ในความรับผิดชอบของแต่ละคนจึงทำให้ ความรักยังเดินต่อไปได้ นะครับส่วน ใครที่มีปัญหานะครับที่กระทบกระทั่งกันนะครับ จะหย่าร้างกัน ก็ต้องคิดให้มากๆคิดให้ดีๆเพราะเรื่องของการแตกแยกในปีหน้าจะจบไม่สวย นะครับอาจจะจบด้วยการฟ้องร้องการเรียกร้อง การแบ่งทรัพย์สินหรือการขอชดเชยนะครับทำให้เกิดความยุ่งยากในชีวิต ดังนั้นชาวราศีกันย์บางท่าน ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นะครับแล้วความรักของคุณก็จะ ราบรื่นไปได้เรื่อยๆนะครับ
ครับไปเรื่องสุขภาพครับ
ครับสุขภาพของชาวราศีกันย์นะครับขึ้นมาเป็นไพ่ เอ็มเพรสนะครับเพราะนั้นปีหน้านี้นะครับก็ จะ ขี้เกียจทำงาน ขี้เกียจออกกำลังกายก็เลยอาจจะทำให้อ้วนได้นะครับหรือถ้า ทายโดยปกติก็ต้องบอกว่าปีหน้าของชาวราศีกันย์นะครับก็สุขภาพดีนะครับสบายๆชิลๆมีความสุขในชีวิตอย่างเต็มที่ นะครับ
ครับ
คราวนี้ไพ่จะบอกอะไรกับชาวราศีกันย์
คำแนะนำของไพ่
นะครับ ขึ้นมาเป็นไพ่2เหรียญครับก็เลยบอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยในปีหน้านะครับต้องสร้างสมดุลให้ชีวิตให้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคุมเรื่องของการเงินนะครับเพราะในปีหน้าได้เงินมาเยอะได้เงินคล่องตัวก็จะใช้เงินเยอะ จนทำให้ชีวิตเนี่ยเกิดสภาวะที่ ไม่สมดุลนะครับอาจจะกลายเป็นเรื่องของความล้มเหลวปัญหาต่างๆที่เข้ามาวุ่นวาย ในชีวิตดีไม่ดีชาวราศี กันย์ในปีหน้านะครับอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานเพราะปัญหาการเงิน นะครับปัญหาของบัตร เรื่องของบัตรเครดิตอะไรต่างๆก็ต้องระวังนะครับเพราะนั้นอย่าใช้เงินเกินตัวดูแลชีวิตให้ดีแล้วก็จะทำให้มีความสุขตลอดทั้งปีหน้านะครับ
ครับก็จบไปสำหรับราศีกันย์นะครับ